ครับ ท่านพระอาจารย์หลังจากที่เมื่อวาน หน่วยงานของรัฐผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับจะเป็นตำรวจทหารป่าไม้ทรัพยากรหรือสำนักพุทธหรือทางเจ้าคณะพระสังฆาธิการที่ปกครองดูแลเขตพื้นที่ ในเขตเนี้ย หลังจากพูดคุยเสร็จมีข้อสรุปไม่ชัดเจน แต่ในส่วนหนึ่งที่เป็นข้อกังวลก็คือ ได้ยินข่าวว่าป่าไม้ให้รื้อกุฏิที่สร้างอยู่ในที่ป่าไม้ข้างในใช่ไหมพระอาจารย์หรือยังไงฮะ
ถูกต้องถูกต้อง
ครับ
จริงๆที่ตรงนั้นน่ะเดิมสมัยก่อนก็มีการไถปลูกมันอยู่ อะไรต่างๆมันมีการล่องรอยการทำกินอยู่
ครับ
แล้วก็ มีการตัดไม้ไปขายอะไรเงี้ยมันก็คือ
ครับ
นี่หลังจากที่พระมาอยู่เนี่ย
ครับ
ไม่มีการตัดไม้แล้วก็เริ่มรกเริ่มอะไรขึ้นมาเป็นป่าขึ้นมา
ดูแลป่าไม้
ป่าไม้จะขอคืนยึดคืนแล้วจะให้รื้อกุฏิออก จะ
ครับ
ให้รื้อออก
ซึ่งกุฏินี่สร้างมาก่อนอยู่แล้วมีเดิมอยู่แล้วครับ
มาก่อนอยู่แล้ว ใช่
เขาให้เหตุผลยังไงพระอาจารย์ที่จะให้รื้อ
เหตุผลก็คือ ต้องการป่าคืนอะไรอย่างเงี้ย้นะ
ต องการคืนผืนป่า
คืนพื้นป่า
ครับ แล้วทางป่าไม้ ได้ชี้แจงในเรื่องของมติครม.เมื่อ 23 มิถุนายน 63ไหมฮะท่านพระอาจารย์
ทีแรกไม่พูดถึงเรื่องนี้
ไม่พูดถึงเลย
ไม่พูดถึงเรื่องนี้จนอาตมากล่าวอ้างถึงด็อกเตอร์บอกว่าเดี๋ยวจะมีด็อกเตอร์มาคุยเรื่องนี้กับป่าไม้วันที่16นะ
ครับ
พออาตมาเกิดพูดเรื่องนี้ขึ้นมาป่าไม้ก็เลยพูดถึงเรื่องมติครม.เนี่ย23 มิถุนาถึง18 ธันวาเนี่ย
ครับ
พูดเรื่องนี้ขึ้นมาแต่ก็ยัง ไม่แนะนำให้พระทำยังไงหรือว่ายังไม่อนุญาตให้พระ ต้องการพื้นที่ป่าทำสำนักก็คือ คำพูดของป่าไม้ยังไม่เอื้ออำนวยกับพระแบบนั้น
อ๋อ ยังชี้แจงไม่ชัดเจน
ยังต้องการ ยังไม่ชัดเจนยังไม่ชัดเจน
ครับ ทั้งที่ป่าไม้เองเนี่ยจะเข้าใจในเรื่องข้อกฎหมายในเรื่องของการอนุญาต ให้สร้างวัดไม่เกิน15 ไร่นี้ชัดเจนมากนะครับ แล้วที่มีที่กุฏิอยู่ตรงนี้ป่าไม้เข้าใจชัดเจนอยู่แล้วว่า วัดสร้างอยู่เดิม
ใช่
ควร จะแนะนำหรือชี้แนวหรือให้คำปรึกษาพระคุณเจ้าว่า ถ้าตรงนี้มันมีอยู่4 ไร่อยู่แล้วแล้วกุฏิตรงโน้นมันเข้าไปในที่ป่าไม้ อยู่เดิมซึ่งสร้างอยู่ก่อนแล้ว แทนที่จะแนะนำว่าถ้างั้นพระอาจารย์มันมีมติครม.วันที่ 23 มิถุนา 63 นี้นะ อย่างนี้อย่างนี้พระอาจารย์ก็ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะขอสร้างวัดให้ถูกต้องตามระเบียบแต่ก็เพิกเฉยเลย
เพิกเฉยไม่แนะนำแบบนั้น
ไม่แนะนำมีแต่จะให้รื้ออย่างเดียว
มีแต่จะให้รื้อออก
ครับ นี่เป็นความ เขาเรียกว่ามันเป็นการฟ้องโดยการปฏิบัติงานที่ไม่ชอบนะครับฉะนั้นแล้วป่าไม้อยากจะเรียนทั้งถึงผู้บังคับบัญชา นะครับอยากจะให้แนะนำพระคุณเจ้าโดยเฉพาะการขอเอกสารในเรื่องของพิกัด ที่ดินที่จะสร้างสำนักสงฆ์ ให้เป็นวัดที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย นะครับทั่วประเทศตอนนี้ยังมีปัญหาในเรื่องของการประสานงานอยู่ อยากจะขอให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ป่าไม้ให้ความร่วมมือกับพระเจ้าพระสงฆ์ในเรื่องนี้นะครับ ซึ่งวัดสำนักสงฆ์ที่ยังตั้งอยู่หรือ สร้างโดยไม่ถูกกฎหมายเนี่ยวันนี้เรา มีรู้สึกจะหลายพันหลายหมื่นนะครับที่จะไปขอความสะดวกความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ในการอำนวยความสะดวกในเรื่องของพิกัดนะครับ ต้องขอขอบพระคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องไว้ล่วงหน้านะครับโดยเฉพาะ ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องของที่จะอนุญาตที่เพื่อที่จะสร้างวัด ให้เป็นสมบัติของชาตินะครับอาจารย์เป็นสมบัติของพระศาสนา ถ้าเราทำวัดสำเร็จไม่ได้เป็นสมบัติของใครคนใดคนหนึ่งครับ
ใช่ จริงๆสถานที่ตรงนี้เป็นส่วนตัวของพระ
ครับ
พระจะขายเอาเป็นเงินเมื่อไหร่ก็ได้
ใช่ครับ
แต่พระก็ยังมีจิตที่เป็นบุญเป็นกุศลจะทำให้ทำงานเพื่อพระศาสนาเหมือนกัน
ครับ อยากจะอุทิศที่ที่เป็นส่วนตัวนี้ไว้ในพระพุทธศาสนา
ในพระพุทธศาสนาเหมือนกันแต่ติดที่ว่ามีแค่4
ครับ
ไร่
ครับ
ตามกฎเถรสมาคมไม่ต้องอย่างน้อย6 ไร่
ครับ
ก็เลยต้อง มาพิจารณากันต่อ
ครับ ในคลิปนี้อยากจะให้พระอาจารย์ได้ให้กำลังใจ สำหรับวัดหรือสำนักสงฆ์ที่ยังไม่ถูกต้องให้ดำเนินการ ให้เร่งด่วนก่อนวันที่18นะพระอาจารย์เนาะ
อ๋อก่อน 18 ธันวาก่อน 18 ธันวา
ธันวาครับ ครับ
ให้เวลาช่วงนี้ที่จะดำเนินการ ในเรื่องที่ดิน
ครับ
พื้นที่ป่าอะไรแบบนี้
ครับ
ก็ ต้องสู้นะก็ขอให้กำลังใจ มาทั้งฝ่ายทั้งพระเราหรือว่าทางฆราวาสทางญาติโยม ก็คือต้องสู้เท่านั้นนะที่จะชนะ
ครับ ครับ